สวัสดีค่ะวันนี้แม่ก็จะมารีวิวสกุชชี่ในร้านนะคะ ตอนนี้ว่ามีอะไรบ้างเนาะเริ่มจากอย่างแรกนะคะมินินะคะ ที่เคยรีวิวไปแล้วนะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่นะคะ แบบละไม่กี่ชิ้นแล้วนะคะรีบสั่งกันเข้ามานะไข่นะคะสิบห้าบาทนะคะ นี่เลยมีหลายสีด้วยกันนะคะ มีหลายลายเลย แล้วก็เป็นฮักเก๋านะคะสิบห้าบาทเหมือนกันนะคะ นี่เลย อืมสโลทุกชิ้นนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วชั้นที่สองเดี๋ยวมันจะขึ้นขึ้นลงลงหน่อยนะคะ ว่ามันเป็นชั้นเนาะนี่ก็จะมีเต่าค่ะ เป็นเต่าจิ๋วเนาะเต่าจิ๋วก็มีหลายสีเหมือนกันนะคะ ชิ้นละสิบห้าบาทเหมือนกันนะ นี่เลย รูปแม่จะลงไว้ที่ไลน์นะคะ ohho สิบหก ao แล้วก็ที่ Facebook ชื่อน้องขุนพลนะคะ น้องเข้าไปติดตามหรือว่าดูรูปได้นะ อันนี้ก็เป็นโดนัทนะคะ นี่สิบห้าบาท แล้วก็มีเป็น อ่าเต้าหู้หรือว่ามัชเมลโล่ก็ได้เนาะนี่ค่ะสิบห้าบาทชิ้นใหญ่เนาะมินิรอบนี้ชิ้นจะค่อนข้างใหญ่นะ อย่างซาลาเปาขนาดนี้เลยนะคะ นี่เลยบีบยังไงบีบนี้ แหมนะคะสโล มีตัวนี้ด้วยนะคะ เป็นหัวมินนี่นะ มีทั้งผูกโบแล้วก็ไม่ผูกโบนะคะ นี่เลย แล้วก็ลงมาข้างล่างอีกนิดนึง คลิปอาจจะมืดนิดนึงนะคะ อันนี้มันจะไปรวมกัน อันนี้ไอติมนี่ขายดีมากนะคะ เหลือไม่เยอะแล้วเนาะ ลองสั่งกันเข้ามานะคะ มีเป็นแบบ อันนี้เป็นโคนอ้วนนะคะ แล้วก็จะมีเป็น เป็นคนอ้วนมีหลายสีนะ สีฟ้าชมพูขาวเหลืองนะคะ มีหลายลายเลย หลายสีนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบสองชั้นแบบนี้นะคะ ราคาสิบห้าบาทเหมือนกันนะ นะคะ ราคาชิ้นละสิบห้าบาทโหลละหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็จะอันนี้ก็จะเป็นปลา เป็นปลาแบบตัวอ้วนๆสั้นๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างสีเนาะ ก็จะสโลว์นิดนึงนะคะ นี่ อ่ะ โอเค ทีนี้ขยับมาที่ ตะกร้านี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมินิบันต่างๆเนาะนะคะ เป็นแบบกลมๆมินิบันก็มีหลายสีด้วยกันนะ สีเหลืองอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นรวมหมดเลยนะคะนี่อันนี้มันเป็นมีตำหนิเดี๋ยวแม่จะเลือกออกทยอยออกมาลดราคาเนาะ แล้วก็อันนี้สิบห้าบาทต่อมานะคะ อันนี้น่าจะเป็น มินิเมลอนบันนะคะ มีอยู่ไม่เยอะเนาะ แล้วก็ปังปอนจิ๋วนะคะ ลายน่ารักมากเลยมีหลายหน้านะคะ นี่สิบห้าบาท แล้วก็จะเป็นปลาแบบนี้ ปลาแบบนี้นะคะ ตัวยาวๆไม่รู้ว่าชื่อปลาอะไรเหมือนกันนะ เนี่ยค่ะ โอ้
ปลาทูน่า
<laughs> น่ารักดี แล้วก็มีเห็ดจิ๋วด้วย เห็ดจิ๋วก็จะสโลว์นะคะ เนื้อมันจะค่อนข้างแน่นกว่ารอบที่ผ่านๆมาหน่อยนะคะ รอบที่ผ่านๆมามันจะแบบ บีบแล้วสโลว์นิ่มไปเลยอ่ะ แทบจะไม่ขึ้นเลยนะคะ แล้วก็อันนี้อันนี้เดี๋ยวจะเอามาลดราคาเนาะ แครกเกอร์ใช่ไหม แล้วก็จะมีอันนี้ค่ะเป็นแพนเค้ก มินิแพนเค้กกลมกลมแบนๆนะคะ มีหัวใจด้วยเป็นมาการอง นี่สิบห้าบาทนะ สโลว์มากเลย แล้วก็เป็นตัวหมีแบบนี้ค่ะ อืมสิบห้าบาทนะคะ แล้วก็มีวัฟเฟิลเหลือนิดหน่อยนะคะ ก็ลองสั่งมาถ้าเกิดสั่งหนึ่งโหลก็คือสามารถค้าค้ากันมาได้นะคะ แม่จะค้าแบบไปให้เนาะนะคะ อ่าทีนี้มินิมีแค่นี้นะคะ เหลือแค่นี้เดี๋ยวจะเข้ามาใหม่สัปดาห์หน้านะ แล้วก็จะเป็นราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็จะมีเป็นสตรอเบอรี่อันนี้หอมนะคะ หอมมากเลย เดี๋ยวแม่จะรีวิวแยกอีกทีนึงวันนี้จะให้ดูของในร้านไปก่อนละกันนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าน่าจะเป็นน่องไก่
มีของเล่นขึ้นมาใหม่ด้วยค่ะ
ใช่ มีมีสีน้ำตาลสีชมพูหมดแล้วนะคะ ชั้นนี้คือร้อยห้าสิบบาทนะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มีเอ่อไอศครีม หน้าแพนด้านะคะ แล้วก็นี้ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรเหมือนกันนะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทหมีมี เอ้ยช้าง ช้างมีสองสีนะคะ สีส้มกับสีชมพูนะ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นภาพชัดหรือเปล่าตอนนี้ค่ำแล้วนะคะ แล้วก็เป็นแบบ เอ่อน่าจะเป็นถ้วยไอศครีมหรือว่าเป็นพุดดิ้งอะไรนี่แหละนะคะ ลองดูเนาะ ถ้าเกิดใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกมาอีกทีนึงนะคะ แม่ก็จะจำชื่อไม่ค่อยได้นะ คือซื้อมาขายไปนะคะ อันนี้ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็อันนี้เป็นห้าสิบบาทก็คือเป็นอ่าปังยาวนะคะ เดี๋ยวจะบีบให้ดูนิดนึงนะสโลเหมือนกันนะคะห้าสิบบาทนี่มาแอบอยู่กับเขาตรงนี้นะคะ แล้วก็ขยับมา ตรงนี้นะคะ นี่จะเป็นชิ้นใหญ่หน่อยเนาะ อันนี้สามร้อยยี่สิบนะคะ ตัวแกะเหลือสีฟ้าสีเดียวนะคะ อันนี้แบบจะบอกว่าสโลมากเลยอ่ะ นิ่มมากนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยสามร้อยยี่สิบบาทนะคะ จะแพงนิดนึงนะ เพราะว่ารับมาแพงนะคะ แล้วก็เป็นเค้ก เค้กเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะสวยอะค่ะ เค้กแฟนซีมั้งนะคะ ตอนนี้เหลือสีเหลือง แล้วก็สีขาวนะคะ ชิ้นละสองร้อยบาทนะ นี่ค่ะ อันนี้เหลือสองสี แล้วก็จะมีครัวซองสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่เลย มีสองสี เป็นสีชมพูแล้วก็สีน้ำตาลนะคะ เป็นสีขนมปังนะ น่ารักนะคะ แล้วก็ชิ้นใหญ่ด้วยเนาะ แล้วก็เป็นปังปอนหรือเปล่า เนี่ยค่ะ เป็น เป็นอย่างเงี้ยสีชมพูนะคะ ก้อนอ้วนๆนะคะ สโล แล้วก็นี่เลย อันนี้ขายดีมาก คือรับมาเท่าไหร่ก็หมดนะคะ อันนี้ก็เหลือชิ้นเดียวแล้วเนาะ รับมาหลายรอบแล้วนะคะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์แมวนะคะ สองร้อยห้าสิบบาท นี้ราคาลดลงนะ แล้วก็ชั้นต่อมานะคะ จะเป็นราคาหนึ่งร้อยบาท มีลดด้วยนะ นี่ ลดแบบนี้นะคะ เป็นสีเหลืองแล้วก็มีสีแดงหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็จะมี อ่า เป็นตัวสีชมพูแบบนี้ เนี่ยนั่งหลับตาอยู่อ่ะ น่ารักดีนะคะ แล้วก็จะมีแก้ว แก้วกาแฟ อย่างเงี้ยค่ะ มีสีชมพูแล้วก็สีฟ้าหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วเออสีชมพูอยู่ข้างในนู่น คูมะเหลือหนึ่ง เอ๊ะ คูมะหรือเปล่า ไม่ใช่บาวค่ะ ตัวละแปดสิบบาทนะคะ เหลืออยู่หนึ่งตัว แล้วก็เป็นอันนี้ อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่อีกแบบนึงนะคะ ที่เนื้อมันจะผิวคนละแบบ อันนี้แปดสิบบาท แล้วก็นี้เป็น
ซูชิ
อ่าซูชินะคะ แปดสิบบาท อุ้ยสโลว์มากเลยอ่ะ
ซูชิใส่
อ่า
กุ้ง
ซื้อมานี่ยังไม่ได้ลองบีบเลยนะ อ่า น่ารักดี แปดสิบบาทนะคะ ซูชิ หอมด้วย อ่า ชั้นต่อมานี่มันจะมีของเล่นเกะกะนิดนึงนะ มี เอ่อ อันเนี้ย เนยสดนะคะ สามสิบบาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้นะคะ ลูกชิ้นคิตตี้ สามสิบบาท ตอนนี้เหลือสีฟ้าเขียวแล้วก็ สีส้มนะคะ แล้วก็เป็นตัวนี้เลย บันนะคะ สามสิบบาทนะ แล้วก็มะม่วงกับสับปะรดนี่คือมีตำหนิเอามาลดนะคะ เหลือชิ้นละสามสิบบาทจากห้าสิบนะคะ เหลือสามสิบเพราะว่ามันจะมีรอยแยกนะคะ รอยแตกตรงนี้ค่ะ เป็นรอยร้าวนะคะ ด้านล่างนะคะ ยี่สิบห้าบาทก็จะมีพวกแฮมเบอร์เกอร์นะคะ นี่แม่เอาออกมาให้ดูนะ แบบนี้นะคะ ยี่สิบห้าบาท เยอะเลยแฮมเบอร์เกอร์นะคะ เพราะว่าเด็กๆชอบซื้อไปนะคะ แล้วก็เป็นหน้าหมีแบบนี้นะคะ จมูกนี่มีหลายสีนะ ชมพูฟ้าแดงเหลืองเนี้ยค่ะ ยี่สิบห้าบาท แล้วก็จะมีมังคุด ยี่สิบห้าบาทนะคะ สีชมพู แล้วก็เป็นสับปะรดจิ๋วเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ยี่สิบห้าบาท น่ารักดีนะคะ ลองซื้อไป แล้วก็ข้ามมาตรงนี้เดี๋ยวจะเอาออกไปให้ มีปลาโลมา ห้าสิบบาท นี่ มีหลายสีนะ ฟ้า ปลาทูน่า นี่สีเหลืองก็มีนะ สีส้ม แล้วก็สีชมพูนะคะ ราคาห้าสิบบาทนะ อ่า แล้วก็มีไอศครีม เหลือสองอันนะคะ ฟ้ากับเหลือง นอกนั้นก็จะเอา แล้วก็มีหน้านี้ด้วยอ่ะ ตัวอะไรเนี่ย เด็กๆชอบนะคะ เหรอ เป็นกระรอกอะค่ะ อุ้ยน่ารักอะ
ชิปแอนเดล
เออ รู้จักด้วยเหรอ แม่ไม่เคยดูอะ ตอนเด็กๆไม่ค่อยได้ดูทีวี
มีเรื่องนี้เปล่า
น่ารัก ห้าสิบบาทนะคะเมื่อกี้แล้วก็จะเป็นนี้
แอนเดล
อะไรอ่ะ ปอมปอมปุลิน
บอมบอม
อ่า มีสองลายนะคะ ถือ ไม่แน่ใจถือไอติมหรือถือขนมเค้กอะค่ะ แล้วก็ถือโดนัทหัวใจ ตัวละห้าสิบบาท
อ๋อมันทำท่าคนละแบบด้วย
ใช่ มีเต่าด้วย นี่นะเต่า
เต่าน้ำตาลเหรอมันเต่าช็อกโกแลตเหรอ
เหลือน้ำ <laughs> ไส้ช็อกโกแลตหน้า เต่าสีน้ำตาลสีเหลืองแล้วก็สีชมพู
แล้วก็ขี่ระเบิด
แล้วก็มี ตัวนี้ห้าสิบบาทเหมือนกัน ราคามันจะสลับไปสลับมานะคะ มีอันนี้ด้วยอ่ะ เต้าหู้แน่เลย เหลือสองอันนะคะ ไม่ค่อยสโลว์เท่าไหร่ คือสโลว์น้อยนะคะ แต่ว่าน่ารักนะ หลังเป็นสีนี้นะคะ ห้าสิบบาท แล้วก็มีครีมพับเหลืออยู่อันเดียวสุดท้าย
โอ้
ครีมพับนี่เด็กก็ชอบนะ ซื้อมาทีไรก็หมดนะคะ ห้าสิบบาท แล้วก็มีขนมปังแบบนี
ขน้มปังเหมือนแบบนั้น
อันนี้คือต้องเอามาตลอดเพราะว่าขุนพลมันสโลว์มากดูสิ เห็นไหมโอ้หอมด้วย
รถ เกือบจะไม่ขึ้นแล้ว
ใช่ นี่ห้าสิบบาท ซื้อไปคุ้มมากเลย เพราะว่าชิ้นใหญ่แล้วก็จะเป็นพวกบันนะคะ บันก็จะมีหลายสี อันนี้เป็นตัวอย่างนะ
อันดา
บันคือที่เรียกว่าจัมโบ้ไม่แน่ใจว่าอันนี้หรือเปล่าอ่ะ
อืม
มันอันก็แม่ก็ว่าอันใหญ่อยู่นะนะคะ อันใหญ่กว่ามืออีกนะเนี่ย น่ารักดีนะคะสโลโอเค แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวขึ้นมาข้างบนนี้นะ ก็คือจะเป็นสองร้อยบาทแล้วก็ร้อยห้าสิบปนกัน อันนี้ค่ะสองร้อยบาท เป็นแมวถือปลา น่าจะเป็นแมวนะ อันนี้สโลมากเลยอ่ะ ดูสิสองร้อยบาทนะคะโอ้โห แทบจะไม่ขึ้นเลย แล้วก็มีนกฮูก นกฮูกสโลน้อยกว่านะคะสองร้อยบาทเท่ากันเนาะ แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายนี่ น่ารักเดียวยิ้มหวานเลย
แล้วก็มีแตงโม
อ่า อ่า ตาคุณพลยื่นแตงโม
แล้วก็มีเค้ก
นี่ค่ะ แตงโมแล้วก็มีเค้ก
เค้กสองถุง
เค้ก อืม เป็น
แล้วก็เป็นไฟ
สีสีแบบนี้ค่ะ อืม
เป็นไฟแล้วก็ป๊อปคอร์น
อืม อ่า มาถังป๊อปคอร์นจะหมดละร้อยห้าสิบเดี๋ยวแม่พวกราคาแพงๆนี้เดี๋ยวจะทยอยถ่ายรูปให้นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ถ่ายเลยอ่ะ ไม่มีเวลาถ่ายนะคะ โอเค ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองทักกันเข้ามาถามได้นะคะ อาจจะตอบช้านิดนึงนะคะ แต่ว่าจะตอบทุกคนนะนะคะ แล้วก็ไม่ส่งเกมมาให้แม่นะคะ ใครส่งเกมมาแม่ขออนุญาตบล็อกนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครสั่งมาแล้วสรุปยอดแล้วเนี่ยรอโอนหนึ่งวันเท่านั้นนะคะ เพราะว่าแม่ขายหน้าร้านด้วยเนาะ เดี๋ยวของจะหมดก่อนนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะ ถ้าเกิดใครสนใจก็ ไลน์ ohho16ao แล้วก็ Facebook น้องขุนพลนะคะ ขอบคุณที่ติดตามจ้า